เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับก็สั่งให้ ทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะครับล่าสุดรายงานจากกรมปศุสัตว์ท่านผู้ชมฮะ มีพื้นที่น้ำท่วมแล้ว5จังหวัดนะฮะชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาแล้วก็ปัตตานีมีสัตว์ที่ได้รับผลกระทบ 146,020 ตัวนะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าไปช่วยอพยพสัตว์หนีน้ำท่วมแล้วก็ขนส่งเสบียงสัตว์ให้ถึงมือเกษตรกรของคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาได้มีการปล่อยขบวน รถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานนะครับ
อืม
ไปเก็บเป็นเสบียงอาหารสัตว์สำรองเพื่อเตรียมช่วยเหลือเกษตรกรเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะว่าพอฝนตกต่อเนื่องแล้วพอเกิดน้ำท่วมนะฮะก็ต้องมีเสบียงเหล่านี้ก็ได้ย้ำให้ทางกรมปศุสัตว์จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่เร็วเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็สัตว์เลี้ยงนี่นะฮะ
อืมอืม